จีวรพระสงฆ์แขวนอยู่บนกิ่งไม้กลางป่าลึกเชียงใหม่แต่องค์พระหายไปไหนไม่มีร่องรอยบาทไม่มีรอยเท้ามีเพียงกลิ่นกำยานเย็นเยือกที่พัดพาความตายมา เรื่องราวอาถรรพ์ที่ทีมนักเดินป่าต้องเผชิญคุณกล้าดูจนจบไหมแล้วคุณจะรู้ว่าไม่ใช่แค่พระที่หายไป แต่มีบางอย่างกำลังรอจะห่มจีวรผืนนั้นใหม่ อาถรรพ์จีวรในป่าเชียงใหม่ เสียงจักจั่นระงมก้องในป่าลึก เป็นยามบ่ายที่ร้อนชื้นของเดือนพฤษภาคม แสงแดดลอดผ่านเรือนยอดไม้ลงมาเป็นริ้ว ธีระและเพื่อนอีกสองคนเดินตามรอยเท้าบนเส้นทางที่แทบไม่เคยมีใครย่างกราย กลิ่นดินชื้นและใบไม้ที่เน่าเปื่อยคละคลุ้ง ทันใดนั้นนนท์ก็หยุดกึก ดวงตาของเขามองตรงไปยังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มันเป็นต้นยางนาสูงลิ่วที่ยืนตระหง่านอยู่กลางกลุ่มไม้ไผ่ นั่นอะไรนะเสียงของนนท์เบาจนแทบกระซิบ ธีระเดินเข้าไปใกล้ สิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ มันคือจีวรพระสงฆ์สีแก่นขนุนที่แขวนอยู่บนกิ่งไม้สูง จีวรผืนนั้นดูใหม่มาก มันพาดอยู่ราวกับว่าเพิ่งมีคนถอดออกไปเมื่อครู่ แต่รอบๆไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตอื่นเลย ไม่มีกลด ไม่มีบาตร ไม่มีรองเท้า ไม่มีแม้แต่รอยเท้าพระสงฆ์บนพื้นดิน ความเงียบเข้าปกคลุมอย่างฉับพลัน เสียงจักจั่นที่เคยดังสนั่นพลันหายไป มีเพียงเสียงลมพัดแผ่วเบาที่ทำให้ชายจีวรพลิ้วไหวเล็กน้อย มันดูเหมือนกำลังรอใครบางคนอยู่ จังหวะนั้นเอง ธีระรู้สึกเหมือนมีน้ำเย็นจัดหยดลงบนต้นคอของเขา เขายกมือขึ้นสัมผัส ไม่ใช่เหงื่อ และไม่มีเมฆฝน ความรู้สึกเย็นวาบนั้นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง มันไม่ใช่ความเย็นสบาย แต่เป็นความเย็นเยือกที่มาพร้อมกับความรู้สึกถูกจ้องมอง ขนของเขาลุกชันขึ้นพร้อมกัน ธีระค่อยๆหมุนตัวช้าๆ สายตาของเขากวาดมองไปรอบๆ ความมืดทึบใต้ต้นไม้ดูเหมือนจะเข้มข้นขึ้น เงาของกิ่งไม้บิดเบี้ยวจนดูคล้ายรูปร่างประหลาด นนท์และชัยก็เริ่มแสดงอาการกระสับกระส่าย ใบหน้าของพวกเขามีเหงื่อผุดออกมา เราควรถอยออกมาจากตรงนี้ไหมชัยถามเสียงสั่น แต่ธีระไม่สามารถละสายตาจากจีวรผืนนั้นได้ เขาเริ่มก้าวเท้าเข้าไปหาต้นไม้ ทุกย่างก้าวรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีแรงมองไม่เห็นรั้งไว้ เมื่อเขาเข้าใกล้มันเพียงไม่กี่ฟุต กลิ่นบางอย่างก็กระทบจมูกเขาอย่างแรง มันไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ป่า มันไม่ใช่กลิ่นดิน มันเป็นกลิ่นหอมเย็นแบบกำยาน กลิ่นที่ชวนให้นึกถึงพิธีกรรมโบราณ กลิ่นนั้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนน่าอึดอัด และในตอนนั้นเอง ธีระสังเกตเห็นรอยเปื้อนสีเข้มเล็กๆที่มุมหนึ่งของจีวร รอยนั้นดูเหมือนรอยเลือดที่แห้งกรัง เขาเอื้อมมือออกไปจะสัมผัส ทันใดนั้น ลมที่เคยแผ่วเบาก็เปลี่ยนเป็นพายุหมุนขนาดเล็กพัดเอาใบไม้แห้งขึ้นมาคลุ้ง จีวรผืนนั้นสะบัดอย่างแรง และสิ่งที่แขวนอยู่บนกิ่งไม้ด้านหลังจีวรก็เผยให้เห็น และสิ่งที่แขวนอยู่บนกิ่งไม้ด้านหลังจีวรก็เผยให้เห็น มันคือพวงมาลัยดอกไม้แห้งสีซีดจาง มาลัยเก่าแก่เหมือนถูกทิ้งไว้ที่นั่นมานานนับปี มันถูกร้อยด้วยดอกไม้พื้นเมืองที่ไม่รู้จักชื่อ แต่สิ่งที่ทำให้ธีระตัวแข็งทื่อไม่ใช่พวงมาลัย แต่เป็นสิ่งที่ห่อหุ้มมาลัยผืนนั้นไว้ มันคือเส้นผมมนุษย์สีดำสนิท เส้นผมจำนวนมากพันเกี่ยวรัดมาลัยจนแน่นหนา มันยาวและหนาจนดูคล้ายกับรังนกขนาดใหญ่ ความรู้สึกเย็นยะเยือกที่ต้นคอพลันพุ่งสูงขึ้น มันไม่ใช่หยดน้ำ แต่เป็นความรู้สึกว่ามีลมหายใจอยู่ด้านหลังเขา ลมหายใจที่เย็นเฉียบและไร้เสียง ธีระแข็งเป็นหิน เขาไม่กล้าหันกลับไปมอง นนท์ที่ยืนอยู่ด้านหลังเขาเริ่มส่งเสียงครางเบาๆ ธีระข้างหลังนาย เสียงของนนท์เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุด ชายที่ปกติเป็นคนใจกล้าที่สุดถึงกับทรุดตัวลงกับพื้น ดวงตาของเขากรอกไปมาอย่างบ้าคลั่ง ในจังหวะนั้น ธีระได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงดัง ฉับ เบาๆ คล้ายเสียงผ้าเนื้อดีที่ถูกตัดขาดอย่างรวดเร็ว จีรบนะกิ่งไม้ก็เริ่มขยับ มันไม่ได้พลิ้วไหวตามแรงลมอีกต่อไป แต่มันพับตัวลงอย่างช้าๆ ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังปลดมันออกจากกิ่งไม้ กลิ่นกำยานหอมเย็นเมื่อครู่พลันเปลี่ยนเป็นกลิ่นสาบสางรุนแรง กลิ่นคาวคล้ายเนื้อสัตว์ที่ตายแล้วนานหลายวัน ผสมกับกลิ่นดอกไม้แห้งที่แสนเยือกเย็น ธีระเริ่มหายใจติดขัด เขารับรู้ได้ถึงความกดดันมหาศาลที่มองไม่เห็น มันกำลังบีบอากาศรอบๆตัวพวกเขา นนท์กรีดร้องออกมาเบาๆ เขาใช้มือปิดปากตัวเองไว้แน่น จีวรผืนนั้นค่อยๆลอยลงมา ไม่ได้ร่วงหล่น แต่ลอยช้าๆ เมื่อจีวรหลุดพ้นจากกิ่งไม้ เงาที่อยู่ด้านหลังจีวรก็ถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ มันเป็นรอยเว้าบนลำต้นของต้นยางนา รอยเว้าที่ดูเหมือนถูกสลักเป็นรูปมนุษย์ยืนตรง แต่สิ่งที่ทำให้ความหวาดกลัวทะลุขีดจำกัด คือสิ่งที่เติมเต็มรอยเว้านั้นอยู่ มันคือเงาดำทมิฬ เงาที่มีรูปร่างสูงใหญ่ มันแนบสนิทอยู่กับลำต้นของต้นไม้ ไม่มีดวงตา ไม่มีใบหน้า ไม่มีมือหรือเท้าที่ชัดเจน มีเพียงรูปร่างที่คลุมเครือเหมือนเงาของพระสงฆ์ยืนสงบ แต่ความรู้สึกที่แผ่ออกมานั้นไม่สงบเลย มันคือความโกรธแค้นที่สั่งสมมานาน ธีรารู้สึกว่าหูของเขาอื้ออึง เสียงภายในหัวดังขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง มันไม่ใช่ภาษา แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความปวดร้าวทรมานนับพันปี จีวรผืนนั้นลอยมาอยู่ตรงหน้าเงาดำ แล้วมันก็พันรอบเงาอย่างรวดเร็ว พันซ้ำแล้วซ้ำเล่า รอยเลือดสีเข้มบนจีวรดูเหมือนจะเรืองแสงขึ้นมาเล็กน้อยในความมืดสลัว เมื่อจีวรพันจนมิด เงาดำนั้นก็ถูกกลืนหายไป แทนที่ด้วยพระสงฆ์รูปหนึ่ง ไม่ใช่พระสงฆ์ที่มีชีวิต แต่เป็นร่างที่ถูกห่อหุ้มด้วยจีวรแน่นหนา ส่วนที่มองเห็นเป็นผิวหนังนั้นซีดขาวราวกับหินอ่อน ดวงตาของร่างนั้นปิดสนิท และไม่มีลมหายใจ แต่ที่มุมปากมีรอยยิ้มอันแสนสงบ สงบจนน่าขนลุก ร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น แม้ดวงตาจะปิดอยู่ แต่ธีระรู้สึกว่าถูกจ้องมองอย่างทะลุปรุโปร่ง แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นในอากาศ มันมาจากรอบทิศทาง เสียงที่แหบพร่าเย็นเยียบ เป็นภาษาล้านนาโบราณที่ฟังดูเหมือนบทสวดศักดิ์สิทธิ์ แต่คำพูดนั้นกลับเป็นคำขู่ที่ชวนให้วิญญาณสั่นสะท้าน ผู้ใดรบกวนที่พำนัก ผู้นั้นจะต้องแลกเปลี่ยนด้วยการสวมใส่ ทันใดนั้น จีวรที่พันร่างอยู่ก็คลายออก มันไม่ได้ลอยขึ้นไปบนกิ่งไม้เหมือนเดิม แต่มันพุ่งเข้าใส่ธีระด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ธีระกรีดร้องด้วยสัญชาตญาณ เขาถอยหลังอย่างรุนแรง พยายามจะวิ่งหนีให้พ้นจากจีวรที่เหมือนมีชีวิตนั้น แต่มันเร็วเกินไป จีวรผืนหนาปะทะเข้าที่หน้าอกของเขาอย่างแรง ความรู้สึกไม่ได้เหมือนถูกผ้าตี แต่มันคือความเย็นเฉียบที่เจาะทะลุผิวหนังเข้าไปถึงกระดูก ธีระล้มลง ลมหายใจทั้งหมดถูกสูบออกจากร่างกาย ร่างกายของเขากระตุกอย่างรุนแรง เขามองเห็นเพื่อนทั้งสองคน นนท์กำลังคลานหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต ชัยยังคงนั่งตัวสั่นอยู่กับที่ ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย สายตาของธีระเหลือบไปเห็นจีวร มันกำลังคลี่ตัวออกบนพื้นดิน เหมือนกับจะรอให้เขาเข้าไปสวมมัน รอยเลือดแห้งกรังบนจีวรดูเหมือนจะเต้นระริก ในชั่วพริบตาแห่งความหวาดกลัวและสับสน ร่างของพระสงฆ์ที่ไร้ชีวิตนั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ยืนอยู่ข้างๆจีวรที่คลี่อยู่บนพื้น มือที่ซีดขาวของร่างนั้นค่อยๆเอื้อมลงมา นิ้วที่เย็นจัดสัมผัสโดนปลายเท้าของธีระ ความเย็นนั้นไม่ใช่แค่ความเย็นทางกายภาพ มันคือความเย็นของความว่างเปล่าและความตาย ธีระพยายามดิ้นรน แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ลิ้นแข็งค้างอยู่ในลำคอ เขาได้ยินเสียงกระซิบนั้นอีกครั้ง ดังอยู่ข้างหู เจ้าคือผู้มาใหม่ ในที่สุด ธีระก็สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ เสียงที่แหบแห้งและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ไม่ไม่ แต่ร่างนั้นไม่สนใจ มันค่อยๆดึงข้อเท้าของธีระ ลากเขาไปหาจีวรผืนนั้น ช้าๆอย่างเนิบนาบ แต่เต็มไปด้วยแรงดึงที่ไม่อาจต้านทาน ใบหน้าของธีระซีดเผือด เขาได้กลิ่นสาบสางที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจมูกของเขาแทบจะแตะกับผ้าสีแก่นขนุน เขาเห็นร่องรอยของเส้นผมสีดำบางส่วน มันติดอยู่กับพื้นผิวของผ้า เหมือนถูกซ่อนไว้ นนท์และชัยวิ่งหนีหายไปในพงไพรแล้ว เหลือเพียงธีระอยู่ตามลำพัง กับเงาที่ต้องการเพื่อนร่วมทาง และจีวรที่ต้องการผู้สวมใส่คนใหม่ เข่าของธีระสัมผัสกับเนื้อผ้า เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ทันใดนั้น สิ่งที่ทำให้เขาหยุดดิ้นรนทั้งหมด คือการสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อของเขา มันคือพระเครื่องเก่าแก่ที่แม่ของเขามอบให้ พระเครื่องที่ถูกเสกมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ เขาไม่มีแรงพอที่จะหยิบมันออกมา แต่เขารวมพลังทั้งหมด เพื่อส่งจิตไปที่พระเครื่ององค์นั้น พร้อมกับท่องบทสวดที่จำได้ขึ้นใจ แม้เสียงจะแทบไม่ได้ยิน เพียงแค่นะโม ทันทีที่เสียงนั้นเล็ดลอดออกมาจากปาก ร่างพระสงฆ์ที่ไร้ชีวิตนั้นก็ชะงักไป เหมือนถูกกระแสไฟฟ้าช็อต มือที่จับข้อเท้าของธีระสั่นเทา ดวงตาที่ปิดสนิทดูเหมือนจะเบิกโพลงเล็กน้อย แต่แล้วมันก็ปิดลงอย่างรวดเร็ว จีวรที่คลี่อยู่บนพื้นก็ยุบตัวลง เหมือนกับลูกโป่งที่ถูกปล่อยลมออก กลิ่นสาบสางหายไปในพริบตา แทนที่ด้วยกลิ่นดินและใบไม้เหมือนเดิม เงาดำบนลำต้นยางนาหายไปแล้ว เหลือเพียงจีวรผืนหนึ่ง ที่พับวางอยู่บนพื้นอย่างเรียบร้อย เหมือนมีใครเพิ่งพับมันไว้ตรงนั้น ธีระนอนหายใจรวยรินอยู่ข้างๆหัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก เขาใช้เวลาหลายนาทีในการรวบรวมแรง ก่อนจะค่อยๆคลานหนีออกมาจากบริเวณนั้น เขาไม่มองกลับไปอีกเลย ไม่แม้แต่จะมองจีวรผืนนั้นเป็นครั้งสุดท้าย หลายวันต่อมา ธีระรอดชีวิตออกมาได้ พร้อมกับอาการไข้สูงและฝันร้ายซ้ำๆตำรวจและหน่วยกู้ภัยกลับเข้าไปในป่า ตามคำให้การของนนท์และชัย พวกเขาพบเพียงจีวรสีแก่นขนุน แขวนอยู่บนกิ่งไม้ตามเดิม ไม่มีรอยเลือด ไม่มีเส้นผม ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆ และแน่นอน ไม่มีใครพบพระสงฆ์ นับจากวันนั้น ทุกครั้งที่ลมหนาวพัดผ่าน ธีระจะรู้สึกถึงกลิ่นกำยานแผ่วเบา และรู้ดีว่าจีวรผืนนั้นยังคงแขวนอยู่ รอคอยผู้มาเยือนคนต่อไป ณที่แห่งนั้น ในป่าลึกของเชียงใหม่ นับจากวันนั้น ทุกครั้งที่ลมหนาวพัดผ่าน ธีระจะรู้สึกถึงกลิ่นกำยานแผ่วเบา และรู้ดีว่าจีวรผืนนั้นยังคงแขวนอยู่ รอคอยผู้มาเยือนคนต่อไปณที่แห่งนั้น ในป่าลึกของเชียงใหม่ ปัจฉิมบทของธีระ แม้เวลาจะล่วงเลยไปหลายปี เหตุการณ์ในป่าวันนั้นยังคงตามหลอนธีระอย่างไม่สิ้นสุด เขาไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้เลย เขาย้ายออกจากเชียงใหม่ หลีกหนีจากป่าและภูเขาที่เคยรัก แต่หนีไม่พ้นเงาที่ฝังลึกในจิตใจ ทุกคืนก่อนนอน เขาจะเห็นภาพจีวรสีแก่นขนุนที่ลอยเข้าหา สัมผัสความเย็นเยือกของมือที่ซีดขาวนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาการป่วยทางกายหายไปแล้ว แต่อาการป่วยทางจิตวิญญาณกลับเพิ่มขึ้น เขาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ กลัวแสงแดดที่ลอดผ่านต้นไม้ กลัวความเงียบสงัดของยามค่ำคืน และที่น่ากลัวที่สุด เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบ ไม่ใช่เสียงแหลม แต่เป็นเสียงทุ้มนุ่มลึก คล้ายบทสวดที่ขาดหาย เสียงนั้นมักจะดังขึ้น เมื่อเขาอยู่คนเดียว เจ้าหนีไม่พ้นหรอก ที่ของเจ้ายังว่างเปล่า ธีระรู้ดีว่าสิ่งที่อยู่ในป่ากำลังตามเขามา มันไม่ได้เร่งรีบ มันเพียงแค่รอคอยให้ความอ่อนแอเข้าครอบงำ การกลับมาของนนท์วันหนึ่ง นนท์โทรศัพท์มาหาธีระ เป็นครั้งแรกในรอบ3 ปี น้ำเสียงของนนท์เต็มไปด้วยความกระวนกระวาย ธีระฉันต้องบอกอะไรนายบางอย่าง นนท์เล่าว่า เขาเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าธีระ เขาพยายามใช้ชีวิตตามปกติ แต่ความหวาดกลัวไม่เคยหายไป ล่าสุด นนท์เริ่มฝันเห็นเส้นผมสีดำพันรอบตัวเอง เส้นผมนั้นหนาและเหนียวเหนอะและในฝัน เขาได้กลิ่นกำยานหอมเย็น ฉันว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่เราต้องกลับไปที่นั่น ไปจบเรื่องนี้ นนท์เสนอ ธีระเงียบไปนาน เขากลัว กลัวที่จะกลับไปเผชิญหน้ากับความจริงที่น่าสะพรึงกลัว แต่เขาก็รู้ ว่าการหนีไม่มีประโยชน์อีกต่อไป เขายอมรับ เพื่อแลกกับความสงบสุขที่อาจจะได้คืนมา ย้อนรอยแห่งความหวาดผวา ทั้งสองกลับมาที่เชียงใหม่ แสงแดดจ้าของภาคเหนือไม่ช่วยบรรเทาความหนาวเย็นในใจเลย พวกเขาจ้างคนนำทางท้องถิ่นที่ไม่รู้เรื่องอาถรรพ์นี้นำพวกเขาไปยังบริเวณที่เกิดเหตุ การเดินทางครั้งนี้เงียบกว่าครั้งก่อนมาก แต่ละย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เมื่อเข้าใกล้บริเวณต้นยางนา กลิ่นดินชื้นและใบไม้เน่าก็กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ มีกลิ่นแปลกปลอมบางอย่างแทรกเข้ามา กลิ่นที่คล้ายโลหะสนิมผสมกับดอกมะลิแห้ง มันคือกลิ่นที่ไม่ควรจะมีอยู่ร่วมกัน นนท์จับแขนธีระแน่น เหงื่อเย็นซึมออกมาจากฝ่ามือ ฉันรู้สึกได้ มันอยู่ใกล้ๆนนท์พูดเสียงเบามาก และแล้ว พวกเขาก็มาถึง ต้นยางนายังคงยืนตระหง่านอยู่ตรงนั้น เหนือกลุ่มไม้ไผ่ กิ่งไม้ใหญ่ยังคงยื่นออกมา และจีวรผืนนั้นก็ยังคงแขวนอยู่ สีของมันยังคงเป็นสีแก่นขนุนสด ราวกับเพิ่งถูกซักและตากไว้เมื่อเช้านี้ แต่รอบๆบรรยากาศไม่เหมือนเดิม พื้นดินใต้ต้นไม้ถูกแผ้วถางจนสะอาดผิดปกติ ไม่มีใบไม้แห้ง ไม่มีกิ่งไม้เล็กๆราวกับมีใครมาทำความสะอาดอย่างพิถีพิถัน และที่โคนต้นไม้ มีแท่นบูชาเล็กๆถูกสร้างขึ้น ทำจากก้อนหินเรียงอย่างง่ายๆบนแท่นบูชามีพวงมาลัยดอกไม้สดวางอยู่ พวงมาลัยดอกมะลิที่เพิ่งถูกร้อยเสร็จใหม่ๆและข้างๆพวงมาลัย มีบาตรเหล็กเก่าๆวางอยู่ บาตรที่ดูเหมือนถูกทิ้งไว้ในป่านาหลายสิบปี แต่ตอนนี้มันสะอาดและเป็นเงา ความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ธีระและนนท์มองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น ใครเป็นคนนำสิ่งเหล่านี้มาไว้ที่นี่ พระสงฆ์ที่หายไปหรือคนที่มาพบหลังจากพวกเขา แต่ที่น่าตกใจที่สุด คือสิ่งที่อยู่ข้างในบาตรเหล็กนั้น นนท์ค่อยๆเอื้อมมืออันสั่นเทาไปเปิดฝาบาตรออก เสียงฝาเหล็กกระทบกันดัง แก๊ง เสียงนั้นดังก้องไปทั่วป่าที่เงียบสงัด สิ่งที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่ข้าวสารหรืออาหารแห้ง มันคือน้ำสีแดงเข้มที่ข้นคลาก น้ำที่ดูเหมือนเลือดที่เพิ่งถูกตักมาใหม่ๆแต่ไม่มีกลิ่นคาว มีเพียงกลิ่นกำยานที่รุนแรงขึ้นจนแสบจมูก นนท์ปล่อยบาตรจากมือด้วยความตกใจ บาตรกลิ้งไปตามพื้น น้ำสีแดงเข้มสาดกระเซ็นออกมาเล็กน้อย และในจังหวะนั้น ธีระสังเกตเห็นรอยขูดลึกบนลำต้นของต้นยางนา รอยขูดที่ดูเหมือนจะถูกทำขึ้นใหม่ๆเขาเดินเข้าไปดูใกล้ๆรอยขูดนั้นเรียงกันเป็นตัวอักษรโบราณ เป็นภาษาล้านนาที่ถอดความได้ว่าที่นี่คือสังฆารามของฉัน และใต้ข้อความนั้น มีสัญลักษณ์บางอย่างถูกสลักไว้ มันคือรูปวงกลมที่มีสามเหลี่ยมคว่ำอยู่ตรงกลาง เป็นสัญลักษณ์ที่ธีระจำได้ทันที เป็นยันโบราณที่ใช้ในการสะกดวิญญาณร้ายในท้องถิ่น สัญลักษณ์นั้นถูกสลักอย่างลึกและบรรจง การเผชิญหน้า ทันใดนั้น ลมก็พัดแรงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ไม่ใช่ลมธรรมชาติ แต่มันเป็นคลื่นพลังงานเย็นจัดที่พุ่งออกมาจากต้นไม้ จีรบนะกิ่งไม้สะบัดอย่างรุนแรง มันไม่ได้ลอยลงมาเหมือนคราวก่อน แต่มันกางออกเต็มที่ ราวกับจะโอบล้อมอะไรบางอย่างไว้ จากด้านหลังต้นไม้ เสียงสวดมนต์ก็ดังขึ้น เป็นเสียงที่ทุ้มนุ่ม แต่ฟังดูเย็นชาและไร้ความรู้สึก มันคือบทสวดเรียกวิญญาณ และในบทสวดนั้น มีเสียงหัวเราะ ดังแผ่วเบาแทรกเข้ามา เสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนหินกระทบกัน นนท์กรีดร้องออกมา เขาวิ่งหนีไปในป่าโดยไม่คิดชีวิต ทิ้งธีราไว้ตามลำพัง ธีระตัวสั่นเทา แต่คราวนี้เขาไม่หนี เขาจ้องมองไปยังจีวรที่กางอยู่ และตัดสินใจ เขาหยิบพระเครื่องที่ห้อยคอออกมา อธิษฐานในใจอย่างแน่วแน่ และพุ่งตรงไปที่บาตรเหล็กที่มีน้ำสีแดงเข้มอยู่ ด้วยความกล้าที่มาพร้อมกับความสิ้นหวัง ธีระใช้มือวักน้ำสีแดงนั้นขึ้นมา มันเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง เขารับรู้ได้ถึงพลังงานมหาศาลที่อยู่ในของเหลวนั้น และเขาก็สาดน้ำนั้นไปยังจีวรที่กางอยู่บนกิ่งไม้ จุดจบที่ไม่ใช่จุดจบ ทันทีที่น้ำสีแดงเข้มสัมผัสกับจีวร จีวรก็ลุกเป็นไฟทันที ไม่ใช่ไฟสีส้มแดงแบบปกติ แต่เป็นเปลวไฟสีน้ำเงินที่ไร้ควัน เปลวไฟนั้นลุกโชนอย่างรวดเร็ว กินเนื้อผ้าสีแก่นขนุนเข้าไป เสียงสวดมนต์หยุดลงอย่างฉับพลัน แทนที่ด้วยเสียงกรีดร้องอันโหยหวน เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเครียดแค้น เสียงนั้นไม่ใช่ของมนุษย์ แต่มันคือเสียงของวิญญาณที่ถูกกักขังมานานนับศตวรรษ เปลวไฟสีน้ำเงินลุกลามอย่างรวดเร็ว เผาผลาญจีวรจนเหลือเพียงเถ้าถ่านสีดำที่ปลิวว่อนไปในอากาศ เมื่อจีวรมอดไม่จนหมดสิ้น ต้นยางนาก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง รอยขูดที่สลักตัวอักษรและยันก็จางหายไป ราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่ ความเย็นเยือกที่เคยปกคลุมบริเวณนั้นพลันสลายไป แทนที่ด้วยความอบอุ่นของแสงแดดที่ส่องลงมา ธีระทรุดตัวลงกับพื้น หายใจเข้าลึกๆ เขารอดแล้ว แต่เมื่อเขามองไปยังที่ที่จีวรเคยแขวนอยู่ เขาก็เห็นกิ่งไม้นั้น มีเพียงรอยไม่เป็นวงกลมเล็กๆ และสิ่งที่ทำให้เขาตัวแข็งอีกครั้ง คือเศษผ้าชิ้นเล็กๆ สีแก่นขนุน ที่ยังไม่จนหมด มันถูกผูกไว้กับกิ่งไม้ ราวกับเป็นเครื่องเตือนใจ หรือคำสัญญา ธีระรู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เขาเพิ่งจะปลดปล่อยสิ่งที่ถูกสะกดไว้ ไม่ใช่การทำลาย และพระสงฆ์ที่หายไปก็ยังคงหายไป แต่ตอนนี้ วิญญาณของเขาน่าจะเป็นอิสระแล้ว และจีวรที่ยังเหลืออยู่นั้น มันคือชิ้นส่วนที่จะถูกนำกลับมารวมกันใหม่ ที่ไหนสักแห่ง ในป่าลึกแห่งนั้น ปฐมนิเทศแห่งความเงียบสงบ ธีระกลับออกมาจากป่าเพียงลำพัง นนท์หายไปแล้ว ไม่พบร่องรอย ไม่มีสัญญาณของการต่อสู้ มีเพียงความว่างเปล่าที่มาพร้อมกับความเงียบสงบอันน่าขนลุก บทสรุปที่ไร้คำตอบ ธีระรายงานการหายตัวไปของนนท์กับเจ้าหน้าที่ เขาเล่าเรื่องทั้งหมด เรื่องจีวร เรื่องเงาดำ เรื่องน้ำสีแดง ไม่มีใครเชื่อเขา พวกเขาคิดว่าธีระและนนท์อาจจะทะเลาะกันในป่า และธีระอาจจะมีอาการทางประสาทหลังเผชิญความเครียด มีเพียงร่องรอยไม่สีน้ำเงินเล็กๆบนกิ่งไม้ ที่พอจะเป็นหลักฐานว่ามีบางสิ่งเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นจริง แต่ก็ถูกตีความว่าเป็นเพียงการก่อกองไฟอย่างผิดกฎหมาย การยอมรับ หลายเดือนผ่านไป ธีระตัดสินใจย้ายกลับไปบ้านเกิดที่ต่างจังหวัด เขาไม่พยายามหนีอีกต่อไป แต่เขาเลือกที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเก็บรักษาพระเครื่ององค์นั้นไว้ใกล้ตัวตลอดเวลา ทุกวัน เขาจะนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนหลังบ้าน พยายามทำจิตใจให้สงบ เขายังคงได้กลิ่นกำยานแผ่วเบาในบางครั้ง แต่คราวนี้ กลิ่นนั้นไม่ได้มาพร้อมกับความหวาดกลัว แต่มาพร้อมกับความเข้าใจบางอย่าง เขาเริ่มตระหนักว่า บางที พระสงฆ์ที่หายไปอาจจะไม่ได้ถูกสะกด แต่ท่านอาจจะเลือกที่จะละทิ้งร่างกาย และทิ้งจีวร เพื่อเป็นผู้เฝ้าดูป่าแห่งนั้น และจีวรที่เหลืออยู่ อาจเป็นเพียงสะพานระหว่างโลกนี้กับโลกอื่น ความเงียบที่สมบูรณ์ วันหนึ่ง ขณะที่ธีรกำลังนั่งสมาธิ เขาไม่ได้ยินเสียงกระซิบอีกแล้ว ไม่ได้กลิ่นกำยาน มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ เสียงธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เขาลืมตาขึ้น ความรู้สึกหนักอึ้งในอกที่ติดค้างมานานก็หายไป เขาได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับความลึกลับที่ไม่มีวันคลี่คลาย ป่าเชียงใหม่ได้เก็บความลับนั้นไว้กับตัว เช่นเดียวกับที่มันเก็บพระสงฆ์และนนท์ธีระกลับมาใช้ชีวิตได้อีกครั้ง ด้วยความสงบที่มาจากการยอมรับว่า มีบางสิ่งในโลกนี้ ที่เราไม่อาจเข้าใจได้ทั้งหมด เขาไม่เคยกลับไปที่เชียงใหม่อีกเลย แต่เขาส่งดอกมะลิแห้งไปถวายที่วัดใกล้ป่าทุกเดือน เป็นการทำบุญให้แก่ผู้เฝ้าป่าที่เขารู้จัก และเรื่องราวของจีวรปริศนา ก็ได้กลายเป็นเพียงตำนานกระซิบในกลุ่มนักเดินป่า เลือนหายไปตามกาลเวลา เหลือไว้เพียงความเงียบที่สมบูรณ์ในใจของธีระ จบบริบูรณ์